สวัสดี ค่ะส้มจะไลฟ์ เสื้อไหมพรมนะคะ ลูกค้าเสื้อไหมพรมนะ อันนี้ส้มเปิดคัดนะไหนๆก็เปิดคัดแล้วส้มก็ส้มเปิดไปสามสี่ก้อนแล้วนะลูกค้าอุ้ยทำไมกล้องอยู่ไกลจังมองไม่เห็นอ่ะ ส้มเปิดไปสามสี่ก้อนแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวส้มเปิดไปส้มก็เลยจะ เอ่อไลฟ์รีวิวให้ดูนิดนึงนะคะ ลูกค้าว่างานออกประมาณไหนนะคะ อืม ว่างานมันออกประมาณไหนนะคะ เห็นตูด อยู่ไกลไป อ่า ลูกค้า เดี๋ยวให้ลูกค้าดูชั้นผ้านะ ชั้นผ้านะคะ ติดดำน้อยนะ ลูกค้าติดดำน้อยนะ ดูสีสันแนว earth tone นะคะ มีเทา มีดำ อันนี้จะเป็นงานเอ่อคละแบบนะคะ ลูกค้า เป็นงานคละนะ กล้องดูงงนะ อ่ะ เดี๋ยวส้มจะให้ดูตัวอย่างนะคะ กล้องดูอยู่ไกลมาก มาใกล้ๆหน่อย ใกล้ๆหน่อย แคบมากแต่ละที่ อ่ะค่ะลูกค้า เดี๋ยวลูกค้าดูรีวิวนะคะ งานไหมพรมดูดูไว้ก่อนนะคะ ส้มรีวิวทิ้งเอาไว้นะคะ มีหลายก้อนนะคะ ใครจะตัดเลทส่งก็ ขั้นต่ำห้าก้อนนะคะ ลูกค้าเลทส่งขั้นต่ำห้าก้อนนะคะ มันเป็นงานคละแบบนะ เท่าที่ส้มเปิดมานะคะ มันจะคละ เอ่อสวมผ่าหน้า มีผ้าบางผ้าหนา มีรวมพวกแฟชั่นแขนสั้นแขนยาวด้วยพวกคาร์ดิแกนอย่างนี้นะคะ ลูกค้าลูกค้าก็ไปคัดเอานะ มันได้อยู่ลูกค้าราคานี้นะคะ นี่ใครจะซื้อไปคัดนะคะ ช่วงนี้ราคายังค่อนข้างถูกนะ งานทองงานปักมีนะคะ แล้วก็มีพวกเดรสไหมพรมนะคะ ปนมานะ สวัสดีค่ะลูกค้ากล้องมันอยู่ไกลอ่ะส้มมองไม่ค่อยเห็นนะ อ่าลูกค้านี่นะ อันนี้น่าจะเป็นเดรสไหมพรม ส้มคัดส้มก็จะแยกพวกนี้ออกพวกเดรสพวกอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เดรสก็สวย เดรสเป็นงาน งานทออย่างนี้นะคะ ลูกค้า นี่เดรสก็สวยอยู่นะ แบบสไตล์ฟีดก็มีนะคะ คอเต่า แบรนด์มีอยู่แล้วนะคะ ลูกค้า นี่ ลูกค้าต้องไปรีดนะ นี่งาน อันนี้งานถักนะคะ ลูกค้า ลูกค้าเห็นถักไหม อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะ นี่เป็นรอยเป็นถักถักนี้นะคะ ผ้ามันขึ้นเงานะ ผ้ามันเป็นเหมือน เหมือนขนฟีดเนาะ เป็นไหมพรมแบบ นุ่มๆนะคะ นี่ อันนี้นุ่มนะ ผ้าไม่คัน ผ้าไม่คันนะแบบนี้ นี่ เป็นทรงอย่างนี้เลยนะ อ่า ลูกค้าน่าจะเห็นเปียนะคะ ตัวนี้ เนี่ยมันคล้ามาหลายสไตล์เลยลูกค้า หัวกลางหางมี อันนี้หางแน่นอน ขนมิ้งมีมานะคะ ลูกค้า เดี๋ยวส้มจะให้ดูทุกตัวนะ ลูกค้าจะได้ตัดสินใจได้ แต่ส้มเปิดมาหลายก้อนแล้วแหละ ส้มรู้ว่างาน ส้มคิดว่างานมันจะออกสไตล์แบบ ครบทุกอย่าง ถ้าลูกค้าไปแกะตอนนี้ลูกค้าก็อาจจะได้เสื้อไหมพรมแขนสั้นหรือว่าคาร์ดิแกนไปด้วยนะคะ นี่อันนี้เป็นขนมิงลูกค้า ขนมิงนะ นี่ มีผ่าหน้ากระดุมหน้ามีเดรสไหมพรมนะคะ นี่ นี่อะไร จี อาร์ แอล ค่ะลูกค้า อันนี้เป็นเดรสแขนพองเลย แขนพองไหม อ่า ลูกค้ารีดนะ ถ้ารีดแล้วลูกค้าก็จะเห็นทรงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเดรสนะคะ อ่า สองพันเก้า ลูกค้า ตอนนี้นะ ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ปุ๊บมันก็จะแบบ พอเริ่มเข้าหน้าหนาวอ่ะ ราคามันก็จะขึ้นนิดนึงนะคะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นพวกคาร์ดิแกนได้แล้วนะคะ อืม มีคาร์ดิแกนปนมานะคะ คือทุกรายการของไหมพรมอ่ะ แต่หลักๆคืองานหนาจะเยอะค่ะ งานหนาจะเยอะนะ นี่ ผ่าหน้ากระดุมหน้านะคะ งานถัก งานทอ งานสวม อ่า แขนสั้นแขนยาวที่เป็นรายการไหมพรมนะคะ เขาจะรวมมา ดูแขน แขนใหญ่ไหม แขนใหญ่เนาะ แขนใหญ่ อันนี้เป็นขนมิงนะคะ ตัวนี้เป็นขนมิง ต้องใส่ข้างล่างอะ ไม่แขวนได้ไหม แขวนแล้วเสียเวลา ไม่มีคนช่วยแขวน นี่ อันนี้ลูกค้าต้องไปรีดหรือตีฟูนะคะ มันจะขึ้นฟูแล้วก็รีดนะคะ มันก็จะดู ดูแบบบานขึ้นอ่ะ ใหญ่ขึ้นนะคะ อ่า อันนี้ก็น่าจะเป็นคาร์ดิแกนนะ ลูกค้าดูไปก่อน นี่ เป็น มันก็จะรวมพวกไหมพรมแฟชั่นอย่างนี้มาด้วยนะคะ นี่ขนฟีดอย่างนี้ พวกอย่างนี้ อ่า อันนี้น่าจะเป็นงานหางนะ ก็จะมีนี่ แฟชั่น บางหนาคละมานะคะ ลูกค้า แต่หลักๆคือผ้าหนานะ หลักๆจะเป็นผ้าหนานะคะ นี่ คอปีนคอเต่ามีนะคะ นี่งานเปีย นี่งานเปียงานถักนี่งานนะคะ อันนี้ของเด็กหรือเปล่า อันนี้ของเด็ก อืม ส้ม ส้มจะแกะคัดไง ไหนๆก็แกะคัดแล้วส้มก็เลย แกะรีวิวให้ลูกค้าดูนะคะ นี่ขนมิงนะคะ อันนี้สีชมพูนะลูกค้า แต่สีในกล้องมันดูซีดๆ คอเต่า นี่ แบบแฟชั่นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยลูกค้าก็จะมีมานะ พวกไหมพรมแขนสั้นอย่างเงี้ย คือ มันรวมรายการไหมพรมมาเลย หลักๆแต่จะเป็นกันหนาวนะ กันหนาวผ้าหนานะคะ อ่า อันนี้ เอช เค Work นะคะ แบรนด์มีอยู่แล้วนะคะลูกค้า อ่า นี้งานทอนี่ ผ้านะคะ ตอนนี้ราคา สองพันเก้าร้อย บาท สี่สิบห้า กิโลนะคะลูกค้า อินซิงค์ค่ะ นี่เป็นไหมพรมบางแบบแขน แขนยาว นี่ผ้าหนา สไตล์วินเทจ มันก็จะมีปนพวกกงพวกกั๊กมาด้วยนะลูกค้า เนี่ยสวยเลยงานทอนะคะ ทอสลับเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยพอเข้าช่วงหน้าหนาวจัดๆอ่ะ ช่วงเดือนธันวานี่ขายมันมากนะลูกค้าแบบเนี้ย
บอกเลย ตอนนี้ส้มก็ไม่ค่อยอยากจะขายนะ
เอาแล้ว เดี๋ยวนะคะลูกค้า อ๋อแบตหมด โอ้
อ่าลูกค้ามีเสียงหรือยังคะพอดีไมค์แบตหมด ไมค์แบตหมด อ่า ชุดเซ็ตยังมี อ่ะลูกค้าชุดเซ็ตยังมีนะคะชุดเซ็ตสูท มีชุดเซ็ตสูทมีนะคะแล้วก็มีชุดเซ็ตวินเทจนะคะชุดเซ็ตวินเทจรู้สึกว่าจะเหลือก้อนหนึ่งนะ รู้สึกว่าจะเหลืออยู่ก้อนหนึ่งณตอนนี้นะคะ รับ ส้มอ่านไม่ค่อยเห็น รับค่ะพี่หนึ่งสรุปยอดเลยค่ะ ตัวเองรับรับอะไรนะรับเป็นสูทใช่ไหม รับเป็นตัวชุดเซ็ตสูทใช่ไหมคะ หรือรับวินเทจ อัน คุย คุยแชทกับลูกค้าหน่อย อย่าลูกค้าทักแชทมาเลยนะว่ารับเป็น เป็นสูทหรือว่าเป็นวินเทจ ลูกค้าน่าจะซื้อสูทไปใช่ไหมครั้งที่แล้ว เป็นชุดเซ็ตสูทไป สวยใช่ไหม ทวิตออกเยอะลูกค้าทำกำไรได้เยอะเลย ใช่ สีมันเฟดเนาะกล้องอ่ะอันนี้เป็นสีน้ำตาลนะลูกค้า วินเทจก็ ก็ขายดีนะลูกค้า เดี๋ยววินเทจเนี่ยส้มว่า ล็อตต่อๆไปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีของแล้วนะเพราะว่ามันเข้าหน้าหนาว มันจะเข้าหน้าหนาวของ ของญี่ปุ่นแล้วงานหน้าร้อนเขาก็จะเริ่มแบบหายากแล้วนะลูกค้า เออ อันนี้คลุมค่ะ ถ้าแต่แต่บ้านเราอะ ผ้าบางก็ยังใช้ก็ยังใส่ได้อยู่นะคะ บ้านเราไม่ค่อยหนาวไง <laughs> บ้านเราไม่หนาว บ้านเราไม่หนาวค่ะนี่ นี่ค่ะ อ่ะไหมพรม โลลี่ฟาร์มค่ะลูกค้าโลลี่ฟาร์มนี้เป็นสีครีมนะเนี่ย มันก็จะมี อ่าหนามากหนาน้อยลูกค้าอย่าลูกค้าดูงานไปก่อนนะ ดูงานไปก่อนนะคะ มาจิสติกค่ะตัวนี้ นี่ นี่อ่าอันนี้งานเปียนะคะลูกค้า ส้มจะให้ดูทุกตัวนะลูกค้าจะได้ประกอบการตัดสินใจได้แต่งานก็มี มีหัวกลางหางนะลูกค้า อาหางส้มก็จับให้ดูนะลูกค้าจะได้ดูเปอร์เซ็นต์มันได้ว่ามันออกประมาณไหนนะคะ แต่ลูกค้าส้มจะบอกนะว่าเนี่ยงาน งานสูงวัยแบบเนี้ยงานผู้ใหญ่แบบเนี้ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นกระดุมหน้าลูกค้าอย่าเพิ่งเอาไปทิ้งนะขายได้นะคะ ปีที่แล้วส้มขายได้นะ มันคือมันดูดีนะ มันเป็นงานที่ดูดีอ่านี่งานทอค่ะ ปักเลื่อมนะ ลูกค้าอย่าขัดทิ้งนะ ถ้าเจองานอย่างนั้น เออเออเออนี่ขนมิงอ่ะ ขนมิง อันนี้จะเปื้อนนิดนึง นี่อย่าไปซักเอา นี่เป็นงานขนมิงนะ กล้องอยู่ไกลไปแน่เลย ผ่าหน้ากระดุมหน้า อ่าอันนี้คลุมค่ะ อันนี้เป็นคลุม อันนี้เป็นคลุมผ่าหน้า สีน้ำตาล ส่วนใหญ่สีจะไม่ค่อยฉูดฉาดมากนะคะลูกค้า เป็นสีแบบสไตล์มินิมอล earth tone พาสเทล อ่า นี่งานเปียนะ นี่นะคะ ตอนนี้ราคากำลังดีค่ะลูกค้า ใครมีทุนก็จัดเลย อันนี้สีส้มนะ เป็นแฟชั่นได้ นี่ อันนี้แฟชั่น แฟชั่นเอลคอด นี่คอเต่า อันนี้ขนมิงค่ะ ไม่คันนะตัวนี้ อันนี้ขนมิงค่ะลูกค้า อืม ขนมิงนะ ขนมิงค่ะ อันนี้อะไร Beauty Young ค่ะ อันนี้เป็นแฟชั่นเนาะ เป็นเสื้อแฟชั่น เนี่ยมันจะออกสไตล์ครบอ่ะ อันนี้เป็นเดรสไหมพรมค่ะ งานมันต้องรีดนะลูกค้า รีดหรือตีฟูนะคะ มันจะดูดูดีขึ้นเลยอะ่ะ ดูแพงขึ้นเลยนะคะ นี่แขนเขินก็จะพองขึ้นมาทันที อืม ส้มคัด ถ้าส้มคัดส้มก็จะคัดแต่หัวหัวนะลูกค้า พวกงานเปียงานถักอันนี้เป็นเดรสนะคะ อุ้ยอันนี้สวย สวยอ่ะ นี่อะไร มอนเต้เหรอ คอปกไหมพรมคอปกลูกค้า อันนี้เป็นงานทอนะ นี่งานทอยีจิราฟค่ะ นี่ หัวได้ หัวได้ นี่หัวได้ อันนี้คลุมค่ะ คลุม น่าจะแบรนด์นะตัวนี้ Forever twenty-one ค่ะ
โอ้แบรนด์ดัง
Forever twenty-one ยังไง ลิ้นพันกันปะล่ะ อ่า นี่คลุม คลุมนะ เป็นคลุม เป็นคลุมผ่าหน้าค่ะ ตัวถ้าส้มเจอแบรนด์เจออะไรส้มก็คละไปให้หมดเลยนะ ลูกค้า ถ้าใครแบบคัดนะ คัดหัวนะ นี่ อันนี้สีเอ่อน้ำตาลโกโก้นะคะ สีมันจะเฟดหน่อย อย่างนี้คือหาละสำหรับส้มนะ อันนี้ ห่างแล้ว นี่งานเปียลูกค้า นี่อะไรนะ อันนี้ก็น่าจะแบรนด์นะ มอยซี่ค่ะ by Moisy เอซูหรอ by Moisy นะคะ Moisy นี่ก็แบรนด์ปะ แบรนด์นะ อ่าลูกค้า เปียหน้าหลังเลย เปีย เนี่ยทำราคาได้นะ หน้าหนาวค่ะ ไม่ได้โม <laughs> อ่า อันนี้แฟชั่นไหมพรมบางอย่างเงี้ย ลูกค้าก็ ขายตอนนี้ได้ เอาไปแซมแซมร้านตอนนี้ได้นะคะ ขายได้นะ ช่วงนี้ยังขายได้ อืม นี่ก็เปียเหมือนกัน สีแดงเก็บไว้คริสต์มาสค่ะ <coughs> Black Number ค่ะ อันนี้ Black Number นะ สรุปยอดยัง ฮะ
สรุปทิ้งไว้เดี๋ยวตอนเย็นเขาโอนให้
โอเค ฟิลนี่ <coughs> นี่ค่ะ นี่ American Eagle ค่ะ American Eagle นะ ลูกค้าดูดูดูให้จบนะคะ ดูไปให้ครบนะ จะได้ อันนี้เป็นคอปกด้วย ทำเป็นคอปกหรือคอเอ่อคอเต่าก็ได้นะคะ แบบนี้ นี่ นี่ นี่หาง หาง หาง นี่ไหมพรม อืม อันนี้ก็จะไปคัดตัวละ ถูกๆนะคะ เบอร์สอง <laughs> นี่ไอ้ไหมพรมแขนสั้นแฟชั่น แล้วก็มาขายตอนนี้ค่ะ ลูกค้าดูงานไปก่อน นี่ Grove ค่ะ Grove Grove อันนี้น่าจะเป็นแจ็คเก็ต นี่ค่ะ เป็นแจ็คเก็ตนะคะ นี่ นี่อะไร กางเกงมันน่าจะมีคู่นะ อ่า นี้น่าจะเป็น Jewelry Marine ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเดรสไหมพรมค่ะลูกค้า อันนี้เป็นสีโอโรสนะ ในกล้องมันดูสีน้ำตาลซีดๆยังไงก็ไม่รู้อะ สีมันดูไม่ อันนี้คลุมไหล่ อ่า ขน ขนมิ้งค่ะ ลูกค้า อันนี้น่าจะแบรนด์นะ ดู นี้นุ่มมากเลยอ่ะ นี่เป็นคลุมคลุมนะคะ คลุมคลุม เอาไป นี่ไหมพรมแขนยาว ไหมพรมบาง แขนยาวแขนสั้น ส้มมีตัวที่คัดแยกไว้เป็นไหมพรมบางแขน แขนยาวแขนสั้นนะคะ ถ้าใครจะเอา ถ้าใครจะเอา Banana Republic ค่ะ Banana Republic สีชมพูหวานเชียว
ลูกค้าสนใจสินค้าเป็นประเภทไหน
นี่ตาข่ายค่ะ แล้วพวกตาข่ายงานถักเนี้ยส้มก็มีแยกไว้นะลูกค้า ใครสนใจ งานยังไงบอกได้นะคะ นี่ ก็ส้มจะแยกเป็นแฟชั่นนะ นี่ ไอตัวแฟชั่นส้มก็จะแยกแบบนี้แบบบางเนี้ยทั้งแขนสั้นแขนยาวรวมกันลูกค้า อย่าเอามาขายเป็น งานแยกแยกถุงให้นะคะถูกๆไปเลย กั๊กคุณป้า วันนี้ กล้ามถักเปื้อนเนาะ นี่ มันก็จะมีงานถักๆอย่างนี้มาด้วยนะ มีงานถักๆอันนี้เดรสเดรสไหม เดรสไหมพรมค่ะ อืม อืมมีกั๊กมีก้ามนะคะมีกั๊กมีก้าม อันนี้คอเต่า อันนี้แบรนด์ค่ะนี่คอเต่า นี่ไหมพรมแขนสั้นอย่างเงี้ย ต้องก็จะแยกไป นี่ งานถัก ก็จะแยกเป็นงานถัก แขนสั้นค่ะ อืม มีฝุ่นเนาะ คอเต่า กล้ามค่ะ กระสอบเสื้อกล้ามสายเดี่ยวผู้หญิงส้มก็มีนะลูกค้า กระสอบเสื้อกล้ามสายเดี่ยวนะคะ สี่สิบห้ากิโล สองพันห้าร้อย ค่ะ เสื้อกล้ามสายเดี่ยวญี่ปุ่นค่ะ อันนั้นเป็นงานก้อนนะไม่ใช่งานงานแยกแบบนี้ อ่านี่คาร์ดิแกนตัวยาวค่ะ อืมผ้าร่องค่ะ คอเต่าผ้าร่องแยกไป ผ้าร่องค่ะ งานนี้ขายได้นะลูกค้า นี่อะไร ฟีด ไม้ ผ้าสำลีนะคะตัวนี้ ตัวหนา มันจะคล้าหนาบางลูกค้าลูกค้าไปก็คือเปิดเลยอะ่ะ เปิดแล้วก็แยกขายได้เลยนะคะ คลุมแขนสั้นค่ะ นี่อะไร ร้อนจัง อ่า ไหมพรมฮูดค่ะ อ่าเสื้อกั๊กไหมพรมงานถักค่ะ เสื้อกั๊กงานถักนะอันนี้สีม่วงพาสเทลนะคะแต่ในจอมันดูซีดนะ นี่อันนี้ดูสวยจัง Acid Family ค่ะลูกค้า เป็นเดรสนะ อ่าเขาจะเป็นสายหวานนะคะ แบรนด์นี้ แบรนด์นี้สายหวานอยู่แล้ว นี่ เป็นเดรสนะคะ เดรสเราก็แยกไว้ อินซิงค่ะ เดรสไหมพรม นี่ แยกไว้ต่างหาก นี่อะไร โอ้กางเกงนี้มาสองตัวแล้ว มันก็จะมีกางเกงมาตัวสองตัวนะลูกค้า เท่าที่เปิดดูสเวตเตอร์ค่ะ มีเสื้อลูกไม้ปนมาด้วย นี่ คาร์ดิแกนค่ะ คาร์ดิแกนก็มีนะคะ ลูกค้า ก้อนใหม่นะคะ เป็นคาร์ดิแกนเลยนะคะ คาร์ดิแกนบางปน มีบางแล้วก็มีหนาปนนะคะ สองพันเก้า ค่ะ สี่สิบห้ากิโล สองพันเก้า นะ อันนี้ฟีด อันนี้ฟีด ตัวใหญ่มาก นี่ อันนี้งาน งานปัก งานปักอย่างนี้นะคะ ลูกไม้มีโปนมาทำไม เอิร์ธค่ะ เอิร์ธ นี่อะไร อันนี้น่าจะของผู้ชายนะ อ่ะ สเวตเตอร์ไหมพรมค่ะ คอเต่า คอเต่านี้น่าจะแบรนด์นะ นี่ อันนี้น่าจะของผู้ชาย น่าจะของผู้ชาย เพราะไม่มีไม้แล้วก็ดู โอ้ นี่อะไรไม่รู้ นี่ งานหนา แองเกิล แกงกะลูค่ะ นี่เปื้อนนะ นี่ คาเซียค่ะ กาเซีย สีดำไม่เยอะนะ ลูกค้าติดดำไม่ได้เยอะแยะนะคะ มันไม่ได้ติดดำเยอะนะ ลูกค้าดูที่ส้มจับขึ้นมาได้เลยนะ ไม่ค่อยมีดำมาเท่าไหร่นะคะ มีแต่ไม่ได้เยอะมากนะคะ นี่เป็นเดรสไหมพรม ตัวยาวมาก สีเหลือง อันนี้ก็น่าจะเป็นเดรสไหมพรม เดรสไหมพรมส้มแยกค่ะลูกค้า ใครจะเอาเดรสไหมพรมบอกนะ เป็นงานแยก อ่าอันนี้ก้ามค่ะ ก้ามถักนะ จะหมดหรือยัง อันนี้อะไร คลุม เป็นเสื้อคลุมนะคะ ลายสวยนะลายวินเทจ กระดุม วินเทจ อืม นี่ค่ะ สีในกล้องไม่ค่อยสวยเนาะ อันนี้อะไร อ่านี้ไปแล้ว นี่สีครีมอันนี้น่าจะเป็นเดรส เดรสนะคะเดรสไหมพรม งานหาง glitter มาเลยคาร์ดิแกน คาร์ดิแกน อันนี้อะไร แบร์ นี่น่าจะของผู้ชายสเวตเตอร์ไหมพรมผู้ชายนะคะ อันนี้งานหาง อ่า คาร์ดิแกนค่ะ Uniqlo ค่ะ นี่น่าจะของผู้ชายนะตัวนี้ คาร์ดิแกนค่ะ เสื้อไหมพรมแขนสั้นค่ะ มันคล้าทุกสไตล์เลยลูกค้า นี่ เออ อ่านี้สวหน่อย อันนี้สวอันนี้หาง อันนี้หาง อันนี้คอเต่า คอเต่าเราไม่เอา คอเต่าเราไม่เอาค่ะ อันนี้ งานถัก ไหมพรมแขนสั้นนะคะแบบหนา หนึ่งก้อนก็จะประมาณนี้ค่ะลูกค้า จี ยู ค่ะ จี ยู Uniqlo มีอยู่แล้วนะคะลูกค้า จี ยู Uniqlo มีนะ อ่าคอเต่าคอเต่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เปอร์เซ็นต์ที่เปิดอืม อันนี้กั๊กไหมพรมค่ะ กั๊กก้าไหมพรม อ่า อันนี้คลุม งานถัก นี่ งานออกประมาณนี้เลยลูกค้าอันนี้คือเหลือตัวพวก เศษๆนะ นี่อ่ะ นี่ เราส้มมาส้มก็จะมาแยกอีกนะ อันนี้อะไรแฟชั่นค่ะ เสื้อแฟชั่นนะ โอเค งานก็จะออกประมาณนี้นะคะ ลูกค้า งานออกประมาณนี้นะ นี่ เดี๋ยวส้มจะมาเปิดเลทจองงานคัดนะคะ เอาให้มันเริ่มหนาวก่อนแล้วกัน จองตอนนี้ก็ยังไม่มีใครจองหรอกเนาะ เดี๋ยวทำงานเก็บไว้ อันนี้แก๊ปค่ะ อันนี้แก๊ปนะ เป็นคาร์ดิแกนค่ะ อ่า อันนี้ไหมพรมคอปก อันนี้ของผู้ชายแน่เลย มีงานผู้ชายค่ะ อันนี้แขนสั้น อ่า อันนี้เปื้อนหน่อย หมดแล้วลูกค้า หมดแล้ว อ่า อันนี้ อันนี้วินเทจ โอเค งานก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้า ใครสนใจก็แจ้งได้ อ่านี้คาร์ดิแกนค่ะ โอเค ลงไลฟ์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ